สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่างต่อพาทำครับ วันนี้เราจะพากันมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับ อ่า มาที่สำนักแต่งรถ สำนักหนึ่ง ต้นโปรช็อปนะครับ เราไปดูกันครับว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน รถเยอะแยะเลย คันนี้แหละครับ ที่เราจะเข้ามาติดตั้งกันวันนี้ เปลี่ยนตัวจอ Android เป็นแรมสี่อีกรุ่นหนึ่งนะครับผม พร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวเราทำให้ดูกันเรื่อยๆครับผม ครับเบื้องต้นนะครับ เริ่มต้นปรับมุมกล้อง ก็คร่าวๆประมาณนี้ ปรับตั้งค่าเลนส์ ความยาวรถ ความกว้างรถ เบาใช่ไหม หลุดเหรอ คาลิเบรตเสร็จครับ ลองขับดู มุมมองกล้อง จอดของทำไมยังมองอยู่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เอามาให้ดูกันไว้คร่าวๆครับสำหรับกล้องสามร้อยหกสิบองศาพร้อมจอครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมครับครับ